โลกปัจจุบันหลังกลุ่มลี้ภัยจักรกลเข้ามาอยู่ในประเทศไทย เพื่อหลบหนีกลุ่มต่อต้าน กองกำลังที่จะทำลายชีวจักรกลให้สิ้นซากเพื่อคืนความเป็นมนุษยชาติโดยปราศจาก เอ ไอ
รัฐบาลสนับสนุนการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ระหว่างมนุษย์และจักรกล
twenty twenty-one was a mystery. Now I'm right here making history. Telling fucking lies that you miss me. I don't give a fuck what you thinking.
ครูอำสอนสื่อภูมิใจนำเสนอการสร้างภาพจาก เอ ไอ ด้วย Bing จากนั้นนำภาพจาก Bing มาสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย เอ ไอ อีกตัวนั่นคือ Runway
You look at me, you let it go look.
เอ ไอ ที่เปลี่ยนข้อความเป็นวีดีโอ เปลี่ยนภาพเป็นวีดีโอ หรือวีดีโอเป็นวีดีโอ เมื่อพร้อมแล้ว ขอเชิญเพื่อนๆ รับชมได้เลยครับ ขอย้ำว่าฟรี ใช้แบบฟรี ไม่เสียเงินครับ
Up, stages of life. Always running around my mind.
ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Bing นะครับ ตรงช่อง Search หานะ แล้วก็เมื่อเจอเว็บ Bing ก็เข้ามาได้เลย ล็อกอินนะครับ หรือว่าลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อย ตรงเมนูคำว่าภาพด้านบนกดเลย เสร็จแล้วก็จะกดเมนูอีกตัวหนึ่งคือเมนูคำว่าสร้างด้านบนเช่นกัน เมื่อกดเข้าไปแล้วนะ ก็จะเจอหน้าตาของเว็บ Microsoft Bing นะครับ ส่วนช่องข้างบนก็เป็นที่ใส่ข้อความที่เราสามารถจะให้ เอ ไอ หรือให้เว็บ Bing เจนรูปภาพออกมาให้เรา ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ สิบสาม เหรียญนะครับ เหรียญบูธปกติแล้วจะมี สิบห้า เหรียญต่อวันนะครับ แต่ถ้าเหรียญหมดก็สามารถเจนภาพต่อได้ ส่วนภาพต่างๆด้านนี้นะครับ ก็เป็นผลงานของเพื่อนๆที่ทำทิ้งไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูภาพของคนที่เขาเอานำมาแชร์ ก็สามารถ Copy ข้อความที่จะ generate รูปภาพคล้ายๆประมาณนี้นะครับ คลุมดำแล้วก็กดคำว่า Copy จากนั้นก็สามารถเอาไปเติมข้อความของเรา หรือว่าเอาข้อความแบบนี้ไปเจนภาพใหม่ได้เลย ภาพที่เจนออกมาแล้วก็จะไม่เหมือนภาพต้นฉบับนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าในการเจนภาพแต่ละครั้งจะได้ภาพแตกต่างกัน ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาสอนเพื่อนๆเกี่ยวกับการเจนรูปภาพจาก Bing แต่ว่าผมจะแนะนำเพื่อนๆให้เอารูปภาพจาก Bing ไปใช้ต่อยังไง อย่างเช่น เพื่อนบางคนจะเอาภาพจาก Bing ไปทำเป็นภาพประกอบใน YouTube หรือเอาเป็นประกอบในวิดีโอ หรือนิทาน เมื่อเพื่อนเจนภาพจาก Bing แล้วก็สามารถเข้าไปดูที่ประวัติการเจนรูปภาพก็จะมีรูปภาพต่างๆที่เราเจนทิ้งไว้นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่รูปภาพของตัวเอง แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลย ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพอยู่สี่รูปด้วยกัน ก่อนหน้านี้ก็ Bing ก็จะมีอัตราส่วนของภาพอยู่ที่ หนึ่งพั พันยี่สิบสี่คูณหนึ่งพันยี่สิบสี่ พิกเซล ก็อัตราส่วนของภาพก็จะเป็น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คืออัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง ตอนนี้ Bing ก็จะมีเมนูใหม่เข้ามานะครับ จะเป็นการปรับขนาดของรูปภาพ เมนูนี้ก็จะเพิ่มขนาดของรูปภาพเป็นที่อัตรา สี่ต่อสาม ก็คือเป็นแนวนอน ก็เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ในช่องของ YouTube ได้เลย แต่ในการปรับขนาดของรูปภาพที่เป็นอัตราส่วน สี่ต่อสาม ภาพก็จะแตกต่างจากภาพต้นฉบับ เมื่อนำมาเปรียบเทียบแล้วกับภาพที่ก่อนปรับขนาดกับภาพที่ปรับขนาดแล้ว ภาพสองภาพจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่ว่าอยู่ในภาพใกล้เคียงกัน เสร็จแล้วให้กดปุ่มดาวน์โหลดเพื่อเอาภาพไปใช้ทำวิดีโอครับ หลังจากนั้นให้ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Runway กดเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Runway เมื่อมาถึงหน้าเว็บของ Runway ก็ให้เพื่อนๆใช้อีเมลล็อกอินเข้าไปใช้งานได้เลยครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าเว็บของ Runway ก็ให้เพื่อนกดไปที่ปุ่ม Get Start ตัวเว็บก็จะให้เราอัปเกรด แต่เรายังไม่ต้องอัปเกรดนะครับ เพราะว่าการอัปเกรดจะทำให้เราเสียค่าใช้จ่าย ดังนั้นเราจะใช้แบบฟรี เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็จะมาดูความสามารถของ Runway นะครับ Runway ตอนนี้ก็จะมีอยู่ สาม โมเดลด้วยกันนะครับ โมเดลแรกก็จะเป็น Runway Gen สาม Alpha Turbo ตัวนี้ก็จะสามารถ generate วิดีโอได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าคุณภาพจะน้อยกว่า Gen สาม Alpha ซึ่งจะมีคุณสมบัติและการ generate วิดีโอได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เวอร์ชัน Gen สอง นะครับ ก็จะเป็นโมเดลที่ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราใช้แบบฟรีก็สามารถใช้แค่ Gen สาม Alpha Turbo แล้วก็ Gen สอง เท่านั้น ส่วนส่วน Gen สาม Alpha ต้องจ่ายเงินเป็นรายเดือนหรือรายปีเท่านั้นถึงจะใช้งานได้ครับ เมื่อสมัครเข้ามาแล้วนะครับ ผมใช้แบบฟรีก็จะได้มีเครดิตอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า เครดิตนะครับ ส่วน Gen สาม Alpha Turbo กับ Gen สอง สามารถใช้เครดิต ห้า เครดิตต่อ หนึ่ง วินาทีในการ generate วิดีโอ ส่วนถ้า Gen สาม Alpha ก็จะใช้ สิบ เครดิต จะใช้มากกว่า ห้า เครดิตนะครับ ต่อการ gen วิดีโอต่อวินาทีนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนกดปุ่มอัปโหลดรูปภาพเข้ามานะครับ ขั้นตอนต่อไปจะให้เพื่อนๆมาดูด้านล่างนะครับ ก็จะมีมุมกล้องต่างๆ ให้เราเลือกได้ตามต้องการเลยนะครับ ว่าจะให้รูปภาพเราเคลื่อนเป็นแบบไหนนะครับ ให้มุมกล้องเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเลือกแบบ handheld นะครับ ก็คือแบบถือด้วยมือ อารมณ์ที่แบบว่าเราการจับกล้องถ่ายก็จะมีการสั่นๆ อะไรนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเลือกลักษณะของวิดีโอแล้วนะครับ พร้อมปรากฏให้เรานะครับ เราก็สามารถเติมข้อความเข้าไปในตัวหนังสือที่เป็นตัวหนังสือสีม่วงตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อความในวงเล็บ เราสามารถแทรกวัตถุหรือว่าแทรกสถานที่เพื่อให้การทำงานของคำสั่งออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นผมก็จะเข้าไปที่ Google แปลภาษานะครับ ก็เราจะพิมพ์ข้อความที่เป็นภาษาไทย แล้วก็ให้เขาเป็นแปลภาษาอังกฤษมาให้เรานะครับ แล้วก็กดปุ่มคัดลอกได้เลย ผมจะเอาข้อความมาใส่ที่ subject นะครับ ตรงนี้ ส่วนสถานที่ผมจะลบออกนะครับ เพราะว่ามันในรูปภาพมันแสดงเป็นทุ่งนาทุ่งหญ้าอยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่ระบุนะครับ ก็จะเอาข้อความที่ผมพิมพ์มาจาก Google แปลภาษาแค่นี้ ผมจะสร้างช็อตที่ใช้มือถือกล้องถ่ายตามคนนะครับ แล้วก็คนก็จะเดินไปข้างหน้าครับ จากนั้นก็จะกดความยาวของวิดีโออยู่ที่ ห้า วินะครับ แล้วก็กดปุ่ม generate เมื่อได้วิดีโอมาแล้วนะครับ เราก็มาเล่นวิดีโอดูนะครับ ว่าตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่านะครับ จากวิดีโอออกมานะครับ วิดีโอก็จะมีลักษณะของการเหมือนใช้มือจับกล้องเวลาถือถ่ายวิดีโอใช่ไหมแล้วก็ตัวคนนะครับในภาพนะครับ ก็จะมีการเดินไปข้างหน้านะครับ วิดีโอก็ทำออกมาได้ตรงกับข้อความที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าสามารถทำวิดีโอออกมาตามความต้องการของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราจะทำภาพต่อไปนะครับ ก็ไปกดตรงรูปถังขยะนะครับ ลบภาพเก่าออก แล้วก็อัปโหลดรูปภาพใหม่เข้ามานะครับ จากนั้นก็ใช้วิธีการเดินนะครับ เลือกลักษณะของมุมกล้องนะครับ ด้านล่าง แล้วก็กดเข้าไปก็จะมีข้อความพร้อมปรากฏขึ้นมา เป็นไกด์หรือเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการใส่ข้อความได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะครับก็ได้วิดีโออันที่สองออกมาแล้วนะครับ ผลงานก็ออกมาเยี่ยมเลยนะครับ เหมือนกับมอไซค์นะครับกำลังวิ่งอยู่บนท้องนานะครับ แล้วก็จะมีกล้องแบบโดรนนะครับ ก็วิ่งตามจับภาพตามมอเตอร์ไซค์นะครับ เมื่อมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ สิ่งสำคัญนะครับในการเปลี่ยนรูปภาพจาก Bing นะครับเป็นวิดีโอนะครับโดย Runway นะครับ ก็สิ่งสำคัญอยู่ที่ prompt นะครับ เราจะให้รูปภาพนะครับเคลื่อนไหวแบบไหนนะเกิดเอฟเฟกต์แบบไหน หรือว่ามุมกล้องแบบไหนนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ prompt เข้าไปนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคลิปนี้นะครับ ก็จะบอกเพื่อนๆว่าเทคนิคต่างๆที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็จะเป็นการทำขั้นพื้นฐานนะครับยังไงเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาลองเล่นดูนะครับ แล้วก็เมื่อเพื่อนใช้ไปนานๆนะครับ ก็จะเกิดทักษะนะครับขึ้นมาก็สามารถคิด prompt นะครับที่แบบมือโปรมากยิ่งขึ้นนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ